ฮัลโหล Hi สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเสสวนกินนั่งซุ่มนั่งแซวกันอยู่หน้าห้องการเนาะเฮามาเฮ็ดกันเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีเฮ็ดแจ่วเนาะเฮ็ดเองน้ำจิ้มหั่นเด้ตำมักถั่วดินก่อนตำให้แหลกๆตำถั่วดินตำกระเทียมแล้วก็ตำมักพริกใส่กันให้มันแหลกเท่าที่จะแหลกได้หั่นแหละแล้วก็ปรุงเนาะบัดนี้เนาะเครื่องปรุงก็สิมีซอส มีน้ำตาล มีแป้งนัว มีน้ำปลาใส่ลงไปเนาะ อิงตามมักส้มมักหวานมักเผ็ดมักเค็มอิหยังก็ใส่ไปโลดเนาะคนๆให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันเออคนนี้ก็มาช่วยเฮาเนาะอืมตำช่วยสองบาทกลับไป <laughs> นี่มันก็เริ่มสิได้ที่ละแล้วก็เอาน้ำใส่น้ำนี่โอ้น้ำตาลจักหน่อยเนาะน้ำให้มันเอาตัวใส่จักหน่อย บีบมะนาวใส่ บีบมะนาวใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากัน มันแซ่บได้รสชาติที่ว่าเราต้องการเฮาก็พอเนาะไปเฮ็ดน้ำซุปบัดนี้น้ำซุปก็บ่ยากวิธีนี้แบบง่ายๆตั้งน้ำร้อนไว้เนาะแล้วก็เอาขนอใส่แล้วก็แจ่วจีนเออบ่แม่นแจ่วจีนอันเป็นแจ่วเสสวนเนาะก็เป็นแจ่วจีนนั่นแหละแต่ว่าชื่อมันว่าเสสวนเป็นซองแดงๆนั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนี้เฮาก็ใส่ตอนน้ำมันทันได้ร้อนเลยตั้งน้ำไว้แล้วก็เอาแจ่วใส่แล้วก็คนๆๆให้มันเข้ากันจากนั้นก็ต้มต้มจนมันต้มจนมันฟดเนาะจากนั้นเราก็เอาเนื้อใส่ลูกชิ้นหมูใส่ลงก่อนเนาะตีนไก่ใส่ก่อนจนว่ามันฟดแล้วเราจั่งเอาผักใส่ผักใส่ผักที่ว่าเราเตรียมมาหั่นล่ะมักผักหยังก็ใส่ผักอันนั้นผักโหระพาเห็ดเข็มผักบงผักกาดขาววุ้นเส้นหรือว่าเส้นร่อนแล้วก็ยอแผ่นแล้วก็ตามันสุกแล้วก็จึงตักกินเนาะอื้อถ้าเบิ่งทุกคนแซ่บแฮงแล้วก็กินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่ว่าเราเฮ็ดแซ่บน้ำจิ้มรสส้มหวานนัวเผ็ดแหน่จักหน่อย ทีมงานเรากินกะประมาณห้าหกคนเนาะเต็มหม้อแดงมันสิเป็นสองสูตรเฮ็ดเป็นสองสูตรอุ้ยหลายแฮงทุกคนกินเต็มมากเลยเอาจิ้มกับน้ำจิ้มสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนบ๊ายบายอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็บอกคอมเมนต์มาเด้อบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า